สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ID Podcast Podcast พาทุกคนนะคะ ไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการ K-POP ถ้ามีเรื่องราวไหนที่น่าสนใจ หรือว่าเรื่องราวไหนที่กำลังเป็นกระแสอยู่นะคะ เราก็จะหยิบยกเอาเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ มาเล่าสู่ทุกคนฟังค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะ เราก็จะมาพูดถึงวง Girl Group นะคะ ที่ถือว่าตอนนี้เนี่ยมาแรงที่สุดเลยนะคะสำหรับวง IVE วงใหม่จากค่าย Starship Entertainment นั่นเอง ที่พวกเธอเนี่ยก็ถือได้ว่ามีกระแสพูดถึงตั้งแต่เปิดตัววง แล้วก็สมาชิกในวงเนี่ยก็ได้รับการพูดถึงอยู่เยอะมากๆเลยนะคะสำหรับวง IVE เนี่ยมีสมาชิกทั้งหมด 9 คนก็ได้แก่ยูจินแล้วก็วอนยองที่พวกเธอเนี่ยก็ถือได้ว่าเคยมีประสบการณ์การเดบิวต์มาแล้ว กับวง IZ*ONE นะคะ วงเกิร์ลกรุ๊ปจากรายการ Produce 48 นั่นเองนะ แล้วก็อีก 4 สมาชิกที่ได้รับความสนใจเช่นเดียวกันนะคะ ก็ได้แก่กาอึนนะคะ ซึ่งเป็นพี่ใหญ่แล้วก็แรปเปอร์ของวง รวมทั้งลิสนะคะ ที่ถือได้ว่ามีเสน่ห์มากๆเลย เรนะคะ member ชาวญี่ปุ่น แล้วก็เป็น member ชาวต่างชาติเพียงคนเดียวในวงด้วย แล้วคนสุดท้ายเนี่ยก็คืออีซอนะคะ มักเน่ที่เกิดปี 2007 นั่นเอง แต่ว่าความสามารถเนี่ยก็เรียกได้ว่าโดดเด่นสำหรับวง IVE เนี่ยก็ได้ปล่อยเพลง Eleven นะคะ ออกมาในวันที่ 1 ธันวาคม แฟนๆเนี่ยก็ต่างชื่นชมนะคะ ว่าพวกเธอเนี่ยสร้างเสน่ห์ที่เป็นเอกลักษณ์ แล้วก็เป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปที่สมบูรณ์แบบจริงๆทำให้เพลงของพวกเธอเนี่ยฮิตติดชาร์ตแล้วก็มีการพูดถึงเป็นวงกว้างนะคะ แล้วก็ล่าสุดเองนะคะ พวกเธอเนี่ยก็ชนะในรายการเพลง และวง IVE เนี่ยก็ได้กลายเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปที่สามารถชนะถ้วย Music Show นะคะ ได้เร็วที่สุดภายในระยะเวลาเพียง 7 วันเท่านั้นนะคะ จากผลงานล่าสุดของพวกเธอในเพลง Eleven นั่นเอง ซึ่งถือได้ว่าเป็นเรื่องที่น่าประทับใจมากๆนะคะ แล้วก็วง IVE เนี่ยถือได้ว่าเป็นวงที่ประสบความสำเร็จมากจริงๆนะคะ โดยในการรับรางวัลนี้เนี่ยนะคะวอนยองเนี่ยเธอก็ได้กล่าวว่าทั้งที่เพิ่งเดบิวต์ได้สัปดาห์เดียวเอง แต่ว่าพวกเธอเนี่ยนะคะก็ทำสำเร็จแล้ว ต้องขอบคุณแฟนๆที่คอยสนับสนุนพวกเธอมาตลอด รู้สึกขอบคุณอยู่เสมอซาบซึ้งมากๆจริงๆ ครั้งนี้เนี่ยนะคะพวกเธอก็สามารถได้รับการชนะครั้งแรกนะคะของเพลงนี้แล้วก็ของวงอีกด้วยนะคะ แล้วก็ความสำเร็จครั้งนี้เนี่ยพวกเธอนะคะก็ได้ทำลายสถิตินะคะของวงรุ่นพี่อย่าง ITZY ที่เคยทำไว้นะคะอยู่ที่ระยะเวลา 9 วันนะคะ แล้วก็กลายเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปที่สามารถได้รับชัยชนะจาก Music Show ได้เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์อีกด้วย หลังจากที่พวกเธอเนี่ยนะคะเปิดตัวได้เพียง 7 วันเท่านั้นเอง โดยเกิร์ลกรุ๊ปนะคะอันดับเกิร์ลกรุ๊ปที่ทำสถิติเร็วที่สุด ในการชนะรายการเพลงปัจจุบันเนี่ยก็ได้แก่อันดับ1นะคะนั่นก็คือวง IVE นะคะที่ใช้ระยะเวลา 7 วันเท่านั้นนะคะในการชนะรายการเพลง แล้วก็อันดับที่2เนี่ยก็คือ ITZY นะคะที่ใช้ระยะเวลา 9 วัน ส่วนอันดับ 3 คือไอจือวอนนะคะ ใช้ระยะเวลา 10 วัน ส่วนอันดับที่ 4 เนี่ยก็คือ Blackpink นะคะ ใช้เวลา 13 วัน แล้วก็อันดับที่ 5 เนี่ยก็คือวง G-Idle นั่นเองนะคะ ใช้ระยะเวลา 20 วัน เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยวง IVE ก็ถือว่าเป็นวงน้องใหม่ที่มาแรงจริงๆนะคะ นอกจากนั้นเนี่ย IVE ก็ยังเป็นอันดับหนึ่งในชาร์ตเพลงเกาหลีด้วยเพลงเดบิวต์อย่าง Eleven นั่นเองนะคะ แล้วก็ยังเป็นศิลปินเพียงวงเดียวที่เดบิวต์ในปี 2021 ที่ทำสถิตินี้ได้ โดยใช้ระยะเวลานับตั้งแต่เดบิวต์เนี่ยเพียง 6 วันเท่านั้น เรียกได้ว่าเป็นวงน้องใหม่ที่มาแรงจริงๆนะคะสำหรับวง IVE ด้วยรางวัลต่างๆ ที่การันตีความสำเร็จของพวกเธอ กลายเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ที่ถูกพูดถึงมากที่สุด แม้ว่าวง IVE เนี่ยจะมี 2 สมาชิกที่หลายๆ คนเนี่ยรู้จักกันดีอยู่แล้วอย่างวอนยองแล้วก็ยูจิน แต่ว่าอีก 4 สมาชิกที่เหลือเนี่ยก็ยังเป็นที่พูดถึงมากเหมือนกันนะคะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมีเอกลักษณ์ที่เฉพาะตัวแล้วก็ความสามารถที่โดดเด่น ยังไงเนี่ยเราก็ต้องรอติดตามผลงานของวง IVE กันต่อไปด้วยนะคะนั่นแหละค่ะก็คือถือว่าเป็นเรื่องราวนะคะที่เราเนี่ยได้เอาออกมาแชร์กันนะคะ เกี่ยวกับความสำเร็จของวง IVE นะคะ วงเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่นะคะ ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดตอนนี้ เชื่อว่าตอนนี้เนี่ยนะคะแฟนๆก็ต่างติดตามผลงานของพวกเธอนะคะ ทั้งการไปออกรายการวาไรตี้ต่างๆ หรือว่าผลงานเพลงแล้วก็ stage ต่างๆนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้วง IVE กันด้วยนะคะ เชื่อว่าพวกเธอเนี่ยก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งวงนะคะ ที่ประสบความสำเร็จมากๆ ยังไงก็รอติดตามกันด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ